สวัสดีค่ะ มาฟังดวงปีนักษัตริย์ของปีมะเมียนะคะ รายปักษ์ของช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนะทายในระหว่างวันที่ 16 กันยา ถึงวันที่ 30 กันยายน พศ 2568 นะคะสำหรับคนปีมะเมียนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะ ไม่ได้เจาะจงดวงผู้ใดนะคะ ก็ต้องขอบคุณสำหรับใครที่เข้ามาติดตามเข้ามารับฟังและรับชมนะคะ หมอพิมพ์ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าในช่วงนี้หมอพิมพ์นะคะ จะทายไพ่ว่ายังไงมีอะไรให้ต้องเตือนกันบ้างนะคะ มาดูค่ะคนปีมะเมียได้ไพ่อะไรบ้างเจ้าชะตาวาสนานี่นะคะ ได้ไพ่มานะคะ Ace of Swords เลยต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบคุณกำลังแบบเขาเรียกว่าอะไรอะนะคะ มันเหมือนกับเจ้าชะตาในไพ่เด็กขึ้นมาเนี่ยไพ่เด็กบ่งบอกถึงมันจะเหมาะมากสำหรับคนปีมะเมียเนี่ยเป็นช่วงของการอยากศึกษาอยากค้นคว้า เป็นช่วงอยากเสาะหาข้อมูลสืบหาข้อมูลนะคะ หรือเป็นช่วงที่แบบเป็นวัยที่แบบอยากจะเรียนรู้นะคะ ถ้าคุณอยู่ในวัยผู้ใหญ่แล้วเนี่ยคุณก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะต้องดิ้นรนอะนะคะ แต่ว่าการดิ้นรนการสืบหาความอยากรู้อยากเห็นค้นคว้าน่ะมันโดดเด่นมากนะคะสำหรับที่ใครที่จะเริ่มต้นหาอะไรทำใหม่ๆนะคะ หรือว่าอยากจะทดลองนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะต้องหาประสบการณ์ให้มากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นอยู่นะคะ ในสิ่งรอบตัวของคุณเหมาะมากสำหรับใครที่อยากจะศึกษาค้นคว้านะคะ เกี่ยวเรื่องของงาน แต่ถ้าเกิดเรามามองในกลุ่มของการทำงานก่อนสำหรับในกลุ่มของคนที่ตกงานอยู่นะคะ ตอนนี้คุณกำลังอยากที่จะหางานใหม่ แต่การหางานของคุณหมอพิมพ์มองว่ามันก็จะมีไฟแล้วแต่อารมณ์อะวันนี้ฉันอยากทำหรือไม่อยากทำอารมณ์เด็กอะคุณเข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นอาจจะขาดความรับผิดชอบนะคะ ในสิ่งที่คุณกำลังมองหาและมองเห็นอยู่ มันเหมือนบางคนอยากจะเริ่มต้นทำอะไรก็ยังมีความระแวง จะทำได้ไม่ได้ จะเป็นในรูปแบบไหนอะไรประมาณนี้หรือว่าการคิดจะทำอะไรมันทำให้แบบเลื่อนออกไปไม่มั่นใจนะคะ ไม่มั่นใจเกี่ยวกับเรื่องของในเนื้องานว่าจะทำได้หรือไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นและแน่นอนนะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องของแบบ วิธีการแก้ไขเนี่ยหมอพิมพ์มองว่าคุณจะต้องเป็นผู้ใหญ่นะคะให้มากนะคะแล้วห้ามใช้อารมณ์ในการตัดสินนะคะในทุกรูปแบบเลย ที่จะเข้ามาในช่วงของระยะเวลานะคะ ในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนี้นะจ๊ะนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะ อารมณ์เด็กอะเด็กหมายถึงว่าแบบบางทีคิดเยอะไปนะคะ ระแวงมากเกินไป กลัวคนที่เข้ามาหาคุณจะมาหาผลประโยชน์อะไรพวกนี้นะคะ และสุดท้ายแล้วอะเนื่องจากว่าคนปีมะเมียเนี่ยนะคะ พร้อมที่จะทำอะไรนะคะ พร้อมที่จะแบบสู้กลับนะคะ หรือเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรอะนะคะ หรือต้องการท้าทายนะคะ หรือว่ามีความอยากรู้อยากเห็น ความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยนะคะ มันเป็นสิ่งที่ดี แต่ระวังนะคะ ระวังก็อย่าไปอยากรู้อยากเห็นของเรื่องของชาวบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีผลกระทบเข้ามากับตัวคุณแน่นอนนะคะ ในช่วงนี้นะจ๊ะ ถ้าในพูดของใครที่มีงานประจำนะคะ งานประจำเนี่ยนะคะบางทีเราอาจจะไปจับงานใหม่ มองหางานใหม่ไปเริ่มต้นงานใหม่ในสิ่งที่เราไม่ถนัด แล้วบางทีอาจจะได้รับแรงกดดัน การงานมันอาจทำให้มีความล่าช้าเกิดขึ้นนะคะ มีความล่าช้าเกิดขึ้นนะ หรือเขาเรียกว่าทำงานที่ยากเกินความสามารถของตัวเองนะคะนะสถานการณ์ตอนนี้หมอพิมพ์มองว่าระวังพลาดนะคะระวังพลาดโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องข่าวสารข้อมูลเอกสารนะคะ ต้องตรวจสอบให้ดีโดยเฉพาะใครที่ทำงานด้านเอกสารนะคะ เราอาจจะทำเอกสารสูญหาย หรือข้อมูลที่เราได้รับมาเนี่ยนะคะมันไม่เป็นจริงอย่างที่เราได้รับ เพราะว่าได้ไพ่ Ace of Swords คือการรับสารและส่งสาร เพราะฉะนั้นข่าวที่คุณได้รับมาข้อมูลที่คุณได้รับมาคุณจะต้องกลั่นกรองให้ดีค่ะนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีคนมาเล่าคุณว่าทะเลาะกับคุณนู้นฟังมีปัญหากับคนนั้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นความขัดแย้งนะคะ ที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเรา แต่ว่าตัวเราจะกระโดดเข้าไปเป็นอารมณ์กับคนที่เอาได้รับข่าวสารนั้นทันที เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะจ๊ะว่าอะไรผิดอะไรถูกห้ามหูเบา เพราะว่าเด็กถือดาบเป็นเจ้าชะตาถือว่ามันเป็นธาตุลมนะคะ มันเป็นแค่ลมค่ะนะไม่ต้องเอามาใส่ใจ ถ้ามาใส่ใจกับตัวคุณปุ๊บมันจะมีปัญหาขึ้นไปตำแหน่งสูงอยู่บนหัวของคุณคือแฮงแมนคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณจะไปแบกรับภาระของเขานะคะ จะไปมีส่วนรับผิดชอบในชีวิตของเขาไม่ได้นะคะ ชีวิตของใครชีวิตของมันให้คุณอยู่ตั้งอยู่บนกับความเป็นจริงนะคะนะประมาณนั้นนะจ๊ะเกี่ยวเรื่องของการใช้ชีวิต เรามาดูเรื่องของเรื่องงานบ้าง ถ้าใครทำงานที่มีหัวหน้างานจะได้รับแรงกดดันนะคะ หรือคุณจะต้องเสียสละตัวเอง เกี่ยวกับเรื่องของงานนั้นๆนะคะนะเป็นดวงที่ต้องเสียสละแหละ แต่คราวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเจ้าชะตาได้ไพ่เด็กเนี่ยการเสียสละของคุณเวลาที่คุณอารมณ์ดีนะคะ ก็ทำได้ดี แต่ที่อารมณ์เสียคุณก็สามารถทิ้งงานนั้นได้เลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วการเปลี่ยนแปลงนะคะยังไม่นิ่ง เพราะว่าเจ้าชะตาได้ธาตุลมนะคะนะก็พูดง่ายๆว่าอย่าใช้อารมณ์ทำงานนะคะ เพราะถ้าเกิดเรารออารมณ์ทำงานก็ไม่รู้จะมากี่โมงนะคะนะ ต้องอาศัยความรับผิดชอบเยอะๆนะคะ รวมถึงลูกหลานบริวารของคุณที่อยู่ในวัยเรียนด้วยช่วงนี้นะคะ บางทีแล้วเนี่ยนะคะ บางคนก็จะหมดไปหรือว่าลูกหลานของคนที่อยู่ในวัยเรียนอ่ะหมอพิมพ์มองว่านะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะมีความเครียดรับแรงกดดันจากคนรอบข้าง หรือผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดันเขาทำให้เขารู้สึกกดดันก็ได้นะคะทำให้เขาแบบมีความรู้สึกเพราะเขาอาจจะเกิดอาการที่เหมือนกับประมาณว่าไม่ยอมรับหรือแอนตี้เรานั่นเองนะจ๊ะสำหรับคนในวัยเรียนนะก็ต้องดูอารมณ์ของลูกหลานด้วยว่าช่วงนี้เขากระด้างกระเดื่องกับเราหรือเปล่า หรือไม่งั้นเจ้าชะตาเนี่ยนะคะจะไปเหนื่อยอกเหนื่อยใจกับลูกหลานบริวารของตัวเองนั่นแหละนะคะ มาในส่วนของเรื่องกลุ่มงานแล้วนะคะ เราก็จะมาในส่วนของพ่อค้าแม่ขายนะคะ ช่วงนี้กำลังซื้อของลูกค้าลดน้อยลงนะคะ แต่ก็จะมีลูกค้าเข้ามาแหละ แต่การค้าขายอาจจะมีอืดบ้างนะคะ อาจจะมีอืดบ้างนะ คือพูดง่ายๆว่าหรือคนปีมะเมียเนี่ยทำงานตามอารมณ์วันไหนขยันโพสต์ขยันขายก็ได้ตังค์นะคะ วันไหนไม่มีอารมณ์หงุดหงิดก็ มันก็จะหงุดหงิดไปตลอดทั้งวันนะคะแต่มันก็จะเป็นพักๆไงเป็นพักๆนะคะสำหรับเรื่องการเงินหมอพิมพ์มองว่านะคะในส่วนของปีมะเมียยังต้องเหนื่อยหาเงินหรือว่าเป็นช่วงที่แบบเก็บเงินไม่อยู่อาจจะใช้เงินตามอารมณ์ไหมนะคะอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะคะหรือว่าก่อนที่จะลงทุนให้หาข้อมูลให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจค่ะนะคะต้องบอกไว้ก่อนนะหรือจะมีคนมาเบียดบังนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็ได้นะคะนะอาจจะมีคนยืมเงินนะคะหรือยืมแล้วไม่คืนอะไรพวกนี้นะคะหรือมีภาระเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะแต่ข้อดีเนี่ยพูดง่ายๆว่าการสร้างตัวตนเป็นสิ่งที่ดีเพราะคุณกำลังที่จะมองหางานใหม่เข้ามานะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะรับงานใหม่นั้นด้วยแต่งานที่จะเหมาะงานที่เป็นจ็อบๆได้ระยะสั้นๆได้นะคะทำบ้างไม่ทำบ้างอะไรประมาณนี้หรือจะต้องออกไปเรียนรู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยเรียนรู้นะคะอันนี้เป็นผลดีสำหรับคนปีมะเมียนะจ๊ะแต่ถามว่าจะสำเร็จเลยไหมยังค่ะนะคะอันดับแรกคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเวลาการบริหารจัดการให้ดีจ้านะคะและต้องอาศัยระยะเวลาด้วยนะคะในการที่เราจะเริ่มต้นและเรียนรู้นะจ๊ะต้องใจเย็นๆค่ะเป็นไปตามขั้นตอนนะคะ ย้อนกลับมาเรื่องการเงินนิดนึงนะคะระวังเกี่ยวเรื่องของการเงินนั่นแหละนะคะจะหมดไปคือรับซ้ายจ่ายขวาไว้แล้วกันนะคะหรือรายรับรายจ่ายอ่ะมันไม่ balance กันนะคะนะเอาเป็นว่าจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะอาจจะซื้อของใหม่ๆเข้าบ้านให้ลูกให้หลานบริวารของคุณเช่นสัตว์เลี้ยงบางคนจะหมดไปกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะหรือลูกหลานของคุณนั่นแหละนะคะใครที่มีคุณพ่ออยู่ตำแหน่งคุณพ่อก็อาจจะมีเกี่ยวเรื่องของการเจ็บป่วยหรือเสียเงินไปกับค่าดูแลค่าใช้จ่ายของคุณพ่อด้วยนะคะสำหรับใครที่มีคุณพ่อที่ยังมีชีวิตอยู่นะจ๊ะ นะคะสิ่งแวดล้อมล่ะนะคะก็จะมีคนมากหน้าหลายตาที่เข้ามากระทบนะคะก็อย่างที่บอกค่ะว่าคุณจะต้องระมัดระวังให้ดีเกี่ยวกับเรื่องของการคบคนนะคะเพราะว่าในฐานดวงของคุณมีปัญหาวุ่นวายมากๆที่คุณจะต้องไปเข้าไปจัดการนะ สำหรับใครที่มีลูกน้องบริวารลูกน้องบริวารจะกระด้างกระเดื่องค่ะช่วงนี้นะคะมันอาจจะเหนือความควบคุมแบบควบคุมไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ มันเขาเรียกว่าอาจจะมีความขัดแย้งกับบริวารคนรอบข้างของคุณได้ง่ายจ้ะ เอาละค่ะนะคะ มาดูในเรื่องของความรักบ้างความรักเนี่ยห้ามเอาแต่ใจคนปีมะเมียนะคะนะคุณจะเอาแต่ใจแหละนะคะบางทีเราอาจจะไม่เห็นข้อเสียของตัวเองหรอกนะคะแต่ถ้าเกิดทะเลาะกันมีปัญหากันก็จะกลับมาคืนดีมาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะคะมีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันต้องมองเห็นความดีให้กันมากๆนะจ๊ะบางคนทะเลาะกันจะไม่ค่อยนึกถึงความดีหรอกนะคะเราก็จะงัดแต่ข้อเสียมาถกมาเถียงกันให้เป็นประเด็น นะคะอย่างงอนค่ะนะคะถ้างอนมากงองแงงมากอาจจะไม่น่ารักกับคนรักนะจ๊ะ มาดูคนโสดค่ะคนโสดถามว่าจะมีรักใหม่เข้ามาไหมหมอพิมพ์ก็มีเข้ามานั่นแหละแต่ว่า หมอพิมพ์มองว่ามันเป็นความรักที่ยังไม่พร้อมมากกว่านะคะรักได้นะคะแต่ว่าเป็นรักที่ยังไม่จีรังยั่งยืนนะคะสำหรับคนที่มองหารักใหม่นะจ๊ะนะคะเรื่องของหัวใจต้องค่อยๆเรียนรู้และศึกษากันไปค่ะนะคะคือรักได้แต่ไม่ต้องครอบครองนะคะถ้าครอบครองมากมันเป็นทุกข์ค่ะนะคะทุกคนต้องการอิสระนะจ๊ะเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจ อ่ะมาดูวันที่ดีค่ะ วันที่ดีของปีมะเมียนะคะ ก็คือจะมีวันจันทร์ วันพฤหัสศุกร์เสาร์ค่ะ นี่คือวันที่ดีนะคะ วันที่ดีนะ และก็ทิศที่ถูกโฉลกของคุณที่จะมีโชคลาภมาให้นะคะ การเดินทางไปสถานที่ใกล้น้ำตามเกาะตามแหล่งน้ำธรรมชาติ ถือว่าจะมีโชคลาภนะคะ หรือไปกับแฟนไปกับครอบครัวก็ได้ไปเที่ยวไปพักผ่อนนะคะ ก็ดูตามเหตุตามปัจจัยเกี่ยวเรื่องของการใช้จ่ายด้วยนะคะ บางคนจะยอมเป็นหนี้โดยที่แบบง่ายๆมาก หรือว่ามีหนี้ภาระผูกพันได้เช่นกันค่ะ และก็มีทิศอะไรอีกนะคะ มีทิศใต้ก็ถือว่าดีนะคะ สีเสริมดวงใส่แล้วทำให้เสริมปรับดวงชะตาของตัวเรานะคะ ก็จะมีสีน้ำเงินฟ้าได้นะคะ สีน้ำเงินฟ้าได้ สีเขียวได้ เหลืองยังได้อยู่และขาวค่ะนะคะ งดเกี่ยวกับเรื่องของสีแดงนะจ๊ะในช่วงนี้นะคะ อ่ะโอเคไม่เด็กบ้างสุขภาพล่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ โดยรวมแข็งแรงนะ ถ้าจะมีบ้างเนี่ย นะคะ จะมีบ้างก็จะมีเกี่ยวเรื่องของมีคมบาด นะคะ ของมีคมบาด ความดันเวียนหัวนะคะ ความดันตก ความดันสูง ความดันต่ำอะไรพวกนี้ได้หมดเลย หรือเบาๆค่ะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ออกกำลังกายไหมบางคนน้ำหนักตัวขึ้นหรือเปล่านะคะ น้ำหนักขึ้นขึ้นลงลงใส่เสื้อผ้าไม่ได้ก็มีเหมือนกันสำหรับคนปีมะเมียนะคะนะนี่คือเป็นดวงโดยรวมค่ะนะคะ เรามาทำบุญเสริมดวงกันนิดนึง ถ้าอยากทำบุญเน้นเกี่ยวกับเรื่องของเด็กค่ะนะคะ เกี่ยวเรื่องของเด็กหรือใครรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ช่วงนี้อยากจะไปทำบุญตามความศรัทธาของคนเกี่ยวเรื่องของทางศาสนานะคะ ตามความเชื่อของแต่ละคนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ในสิ่งที่ต้องเตือนช่วงนี้ห้ามเข้าใกล้กับสถานที่ที่เขาไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ กับสถานที่ที่แบบเราไม่สมควรที่จะไปอยู่ เช่นสถานที่ที่เกี่ยวกับเรื่องของแบบอะไรอะอโคจรเลยพวกนี้นะคะ ไม่แนะนำไม่แนะนำแล้วเวลาที่จะทำธุรกรรมอะไรแล้วแต่พยายามทำให้คนอื่นทำตัวเองอย่าทำเอง เพราะจะมีโอกาสผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารได้นะคะ นะอ่ะนะคะ แล้วเลขหน้าไพ่จริงๆ องค์โดยรวมหมอพิมพ์ว่าดวงของคุณก็ดีประมาณ 60% นะคะ แต่ว่าเป็นดวงโดยรวม นะคะ แต่ถ้าเกิดอยากจะซื้อโชคลาภนะคะ หมอพิมพ์มองว่าเป็นเลขที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงแม่ภรรยาเมียอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าแฟนของคุณที่เป็นผู้หญิงหรือคนท้องให้โชคค่ะนะคะ หรือมาจากเด็กให้โชค บางคนอยากจะปล่อยนกปล่อยปลานะคะ หรือทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์สี่ขา เช่นน้องหมาน้องแมวอาหารพวกนี้สามารถที่จะทำได้ค่ะ แบ่งทำบุญตามกำลังทรัพย์ของตัวเองค่ะนะจ๊ะ อ่ะมาดูอะไรอีกบ้างนะคะ เรื่องตัวเลขเลยค่ะ ตัวเลขก็จะมีเลขนะคะ 5 6 ค่ะ มีเลข 5 6 8 2 2 8 1 2 2 1 และ 1 4 1 7 ค่ะนะคะ แต่ว่าเกี่ยวเรื่องของการเสี่ยงโชคไม่ค่อยเด่นเท่าที่ควรค่ะ นะคะโอเคนะคะ นี่คือดวงโดยรวมของคนปีมะเมีย ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ